นี่
มันดีเหรอวะ
ลองแล้วปะ
ใครลองก่อนล่ะ
อืมเฮ้ยลองว่างลองว่าง
นี่อย่าบอกนะว่าพวกมันอะกำลังจะสูบพอร์ตกัน
ทำไงดีวะลุงฟ้องครูปะนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาจากไหนวะมันไม่ใช่ของพวกเรานะเว้ย
ถ้าพวกนายเลิกสูบพอร์ตอะ ฉันจะให้เงินพวกนายคนละพันกิฟจิ๊บพลอยแพรพวกมันที่เป็นคนคุยของนายอะเขาไม่ชอบคนที่สูบพอร์ต
ไม่ต้องห่วง เลิกให้หมดผู้หญิงอ่ะมีมากกว่าฝูงหมาอีก
ก็ตอนนี้ไม่ห้ามแล้วไงพ่อรู้ว่าห้ามไงอ่ะพวกนายก็ทำอยู่ดีเนี่ยสูบไปเลยจะได้ตายกันไว
บัว ไอ้พวกผู้ชายมันไปไหนหมดวะ
ไม่รู้ดิโคตรน่าเบื่อเลยอะ
ทำไมอะ
ไม่มีอะไรทำ
ก็ตอนเนี้ยทำไม่ทำเพราะเดี๋ยวต้องเรียน เลยไม่กี่นาทีแล้วเนี่ย
ได้เลยเว้ย
โอ้ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะไปตรงอื่นไป
พวกมันวิ่งหนีไปไหนวะ อย่าไปสนใจแก พวกผู้ชายมันชอบเล่นอะไรเพ้อเจ้อ
ว่าแต่แกไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ฮะไม่ใช่ผู้ชายจ้า อืมอืมอืมอะไรถ้าพูดว่าผู้ชายนะตบแน่
จ้าแกเป็นผู้หญิงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาแล้ว ไหนวะมันดียังไง
อะไรวะ
นี่
มันดีเหรอวะ
ลองแล้วปะ
ใครลองก่อนล่ะ
อืมเฮ้ยลองว่างลองว่าง
แกแล้ววิชานู้นแกทำเสร็จยังของครู ครูอีกคนหนึ่งอะที่มาใหม่อะยังเหรอ
เสร็จแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
บัว ไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันอะ
ไม่รู้ดิ ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เออเดี๋ยวฉันไปดูเอง
ไม่ได้แกไม่ได้แกฉันว่าถ้าพวกเราเข้าไปอ่ะมันคงไม่ให้ดูหรอกพวกนี้ความลับมันเยอะ
ได้เดี๋ยวมันต้องเจอแผนนี้ ครูมาครูมาครูมา
เฮ้ยผู้ใหญ่มาว่ะ เอาโยนตรงไหนก็ได้ตรงไหนกับทันดีกว่า
ว้าวมันมาแล้ว อุ้ย
ไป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 ดูกัน
คืออะไรอ่ะ นั่นมัน เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่าพวกมันอ่ะกำลังจะสูบพอร์ตกัน
ทำไงดีวะลุงฟ้องครูปะ
ฟ้องครูเหรอฉันว่าถ้าฟ้องครูนะไอ้พวกเนี้ยมันมีสิทธิ์โดนไล่ออกแน่
เออว่ะ
เอาไงต่อ วางไว้ที่นี่หรือว่า เก็บไว้
ไม่เอาอ่ะเก็บไว้แล้วครูเจอแล้วก็ผิดอีกวางไว้ตรงนี้แหละ
บัวถ้าเราไม่สอนไม่ตักเตือนอะไรมันอ่ะ มันก็จะคิดว่าการดูดพอร์ตมันเป็นสิ่งที่แบบเท่สำหรับมันอะทั้งที่มันไม่ใช่นะเว้ยมันยังเด็กอยู่เลยแล้วมันจะทำอะไรแบบนี้มันเป็นสารเสพติดนะบัว
แล้ว จะให้พวกเราทำอะไรวะ
นั่นแหละเราต้องหาวิธีสั่งสอนมันเว้ย
ฉันคิดไม่ออกอ่ะ
เออฉันคิดออกไม่ออกเหมือนกัน ไปไปอยู่ในห้องเรียนก่อน บัวหรือว่าแกต้องไปบอกไอ้พวกผู้ชายนั้นว่าแบบพอร์ตอ่ะมันไม่ดีมันไม่เท่
ก็น่าจะ work นะแล้วทำไมแกไม่บอกเองอะ
โอ้ยถ้าฉันไปบอกเองอ่ะพวกนี้มันไม่เชื่อพวกนี้คิดว่าฉันติดเล่นแกน่าไปบอกแกเป็นผู้หญิงน่าจะจริงใจกว่าและแกน่าจะมีวิธีการพูดที่แบบว่าโน้มน้าวใจพวกนี้มากกว่า
โอเคโอเคก็ได้
เออลองไปคุยดู
เฮ้ยเมื่อวานเล่นบอลโคตรสนุกอะน้องเขานี่คือ
เออใช่เออชูโคตรโหดอ่ะ
นี่พวกนาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาตอนไหนเนี่ย
ก็มาตอนไหนไม่สำคัญแต่พวกนายอ่ะมีเรื่องปิดบังอะไรกันอยู่
ไม่ได้ปิดบังอะไรเว้ย
พูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
หาเรื่องกันเหรอวะ
ไม่ได้หาเรื่องจะให้พวกนายบอกดีก็ไม่ได้ใช่ปะ ฉันอ่ะรู้ว่าพวกนายอ่ะ ดูดพอด
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
เอาอะไรมาพูด
ปากไง
ไม่ใช่หมายถึงมีหลักฐานเหรอวะ
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอามาจากไหนวะ
มันไม่ใช่ของพวกเรานะเว้ย
ฉันเตือนไว้ก่อนเลยนะอย่าคิดจะสูบของอย่างนี้เด็ดขาดเพราะมันอันตรายไม่ดีด้วย
เออรู้แล้วนะ
รู้แล้วก็ดี
ใครไปเชื่อวะ
แสดงว่าไม่ได้ฟังใช่ปะ ไอ้รุด ต้องหาที่อื่นละ
ไปนานแล้วนะเนี่ย เอาบัวเป็นไงได้ผลปะ
ได้ผลอะไรอ่ะไม่ได้ฟังอะไรเลย
เอางี้เดี๋ยวฉันจะไป research ข้อมูลมาแล้วก็จะส่งให้แกในโทรศัพท์นะแบบข้อมูลเกี่ยวกับว่าเด็กนักเรียนที่สูบบูสูบ pod อะตายไวทุกคนเลยหรือไม่ก็เป็นโรคอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะทั่วไทยคนคนเสียชีวิตจากการดูด pod เยอะมากฉันจะ research ข้อมูลแล้วส่งให้แกและแกก็ไปบอกพวกมันโอเคนะแยกกัน
โอเคได้ ขอบใจนะ
โอเคไป คุณสนายเก้าอี้หน่อยนะคะ สถิติคนเสียชีวิตการสูบ pod ปีสองห้าหกแปดส่งให้บัวก่อน
อย่ามาเล่นจักรจันทร์ดีกว่า
อืม
พวกเธอ
เฮ้ย
รู้ไหมรู้ไหมว่าผลอ่ะมันอันตรายแค่ไหน
ไม่รู้ดิ
งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังยกตัวอย่างนะคนชราอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีดูดบุหรี่มา สี่สิบห้าสิบ ปีแต่เขาเพิ่งมาเป็นมะเร็งปอด
แล้วไงเกี่ยวอะไรกับฉัน
เออฉันไม่ใช่คนฉลาดซะหน่อย
ใช่แต่ฉันอะกำลังจะอธิบายต่อ
ว่ามาอย่าลีลา
ในขณะที่เด็กวัยรุ่นอะสูบพอดแค่ปีสองปีก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปอดเท่ากับผู้สูงอายุคนนั้นเลยนะ
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอโกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหกอันนี้มันข้อมูลจริงๆอยากเอาหลักฐานปะล่ะ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะเว้ย
เฮ้ยพวกเราไม่ช่วยอะไรขนาดนั้นหรอกไปไป ไป ไปไป
เฮ้ย
เสียเวลา
เดี๋ยวดิ โอ๊ยไม่ฟังกันเลยอ่ะ เฮ้ย
เอาบัวเป็นไงได้ผลปะ
ไม่ได้อะดิ
เอ้าข้อมูลได้ขนาดนี้ทำไมมันยังไม่เชื่อเนี่ย
คิดว่ามันจะเชื่อเลยง่ายพวกเนี้ย
เอางี้ไหม ก็ใช้วิธีแบบเสี่ยหมีไง
ยังไงอ่ะ
เราก็ยัดเงินมันให้มันเลิกสูบพอร์ตให้มันไปสักคนละ คนละพันก็ได้
อื
เพราะไม่เป็นไรฉันยังมีเงินอยู่แต่ฉันโอนให้แกก็ได้แล้วแกไปถอนมาโอเคปะ
ม โอเคได้ได้ได้
เอาใส่เปิดสแกนเปิดสแกนสามพันอ่ะให้มันไปหน่อยไป
โอเค
บอกว่าเลิกสูบพอร์ตถ้าเลิกได้ก็เอาไปเลยแต่ให้มันไปก่อน
โอเค งั้นฉันไปหามันก่อนนะ
ได้ยังไงบอกฉันด้วยนะ
ได้
ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จฉันค่อยไปขอเงินที่ผอ.เพราะผอ.สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วฉันให้ไปสามพันฉันจะเอาคืนสักหมื่นหนึ่ง
ฟันโรตีฟันโรตีแล้วโคหน้าตัวเองอะ
เฮ้ยพวกนายหยุดคุยกันก่อน
โอ้ย มาอีกแล้ว
อันนี้เนี่ยเป็นข้อเสนออันนี้เป็นข้อเสนอถ้าพวกนายเลิกสูบ pod อะ ฉันจะให้เงินพวกนายคนละพัน
แม่งได้เลยวะที่บ้านไว้พับจรวดด้วยน่ะ
เชี่ยเอาเหอะเอามาให้เราเล่นแหละ
ให้เราดีกว่า
เฮ้ยแบ่งกัน
ได้
จะต้องตกลงก่อนว่าจะเลิกสูบ pod
ได้
ได้
อ่ะเอาไปคนละพัน เอาเอาด้วยเหรอ
ไหนบอกไม่เอา
เอาก็พี่รุ่นบอกสามพันอ่ะ
ฉลาดนี่หว่า
อืม
โอเคงั้นเอา pod คืนมา
ไม่ให้เว้ย
ให้
อ้าวโหแหละ
เขาเรียกว่าหลอกเอาตังค์
อ้าวเฮ้ยเอาเงินคืนมาเฮ้ยแก มันไม่ฟังว่ะ
ฮะ
เออดิทำไงดีวะ
แล้วเงินที่ให้อ่ะ
มันเอาไปแล้ว
เอา
ฉันว่านะฉันจะคุยด้วยกฎหมายดีกว่า
ฮะแล้วเอามาตรา
เออชัวร์ไหนแอร์เย็นสบาย
นี่พวกนาย เลิกสูบเถอะเพราะรู้ไหมมันไม่ได้แค่ไม่ดีต่อตัวพวกนายอย่างเดียวนะแต่มันผิดกฎหมายด้วย
ไปไปไป
อะไรวะเฮ้ย
นั่งก่อนหยุดก่อนก่อนเลยนี่ ฉันจะบอกให้ฟังผู้ครอบครองมีความผิดตามพรบศุลกากรมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับสี่เท่าของมูลค่าทรัพย์สินค้าหรือทั้งจำทั้งปรับโดยผู้ที่เสพบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะมีความผิดในข้อหาช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดของอันตนรู้ว่าเป็นของที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยยังมิได้ผ่านพิธีศุลกากรโดยถูกต้องตามพรบศุลกากรมสองสี่หกวรรคหนึ่ง
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยก่อนที่จะมาสอนคนอื่นอะไปฝึกอ่านก่อนดีกว่าเออ
เออ
เออโหย เธอ
เป็นไง
มันไม่ได้ผลว่ะมันก็เหมือนกลัวนะแต่สักพักมันก็ทำต่ออ่ะ
แล้วทีนี้เอาไงขนาดเอาเรื่องกฎหมายไปขู่ก็ยังไม่กลัว
อืม
อ๋อฉันรู้แล้วเออแกจำไอ้จิ๊บไอ้กิ๊บไอ้พลอยไอ้แพรปะ
แฟนเก่ามัน
ไม่ใช่
แฟนมัน
คนที่มันชอบอ่ะสาวๆในสังกัดมันอ่ะ
อ๋อ
ไปบอกมันว่าไอ้คนพวกเนี้ยมันไม่ชอบคนดูด pod
โอเคได้แล้วว่ามันน่าจะ work
ฝากด้วยนะ
อืม
ฉันไลน์ไปบอกพวกสาวๆคนนั้นดีกว่าพอดีเลยเป็นเพื่อนสาวเหมือนกัน
นี่พวกนายหยุดก่อนรู้ไหมการสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือสูบ pod อ่ะมันไม่เท่นะ สาวๆก็ไม่ชอบด้วย
แล้วไง
ก็พวกนายมีสาวเยอะก็ไม่ใช่หรอเหมือนนายไงเสี่ยหมีกิฟจิ๊บพลอยแพรพวกนั้นที่เป็นคนคุยของนายอ่ะเขาไม่ชอบคนที่สูบ pod ฉันเอาไปสืบมาละคิดได้ยังว่าจะเลิกไม่เลิก
โอ้ยไม่ต้องเอาสาวๆไปขู่หรอก
แหมนายก็ไม่ต้องปากดีหรอกเรเน่นีน่าเจสสิก้ารจนาพวกเธออ่ะก็ไม่ชอบคนสูบ pod เหมือนเธอเหมือนกัน
ครบทุกคนแต่ยังเหลือบางคนที่ยังไม่พูด
โอ้ยพวกนายเดินเอาสาวมาขู่ซะละ
โหอย่าทำเป็นปากดีคนคุยของเธออ่ะฉลามปลาวาฬกุ้งกุ๊กไก่
ไปมาเป็นสวนสัตว์เลยวะ
เออถ้ามันหล่อขึ้นนิดนึงนะน่าจะมีหมามาจีบด้วย
อะไรวะชื่อสัตว์แล้วไงมันน่ารักนะเว้ย
เผื่อมีควายเข้ามาด้วย
อันนี้ฉันจริงจังแล้วเว้ยพวกนั้นน่ะฉันก็ไปสืบมาละไม่มีใครชอบคนดูด pod สักคนบอกนะรอบนี้ถ้าฉันให้ฟ้องอ่ะพวกนายแย่แน่เป็นโสดตลอดชาติ
ไม่ต้องห่วง เลิกให้หมดผู้หญิงอ่ะมีมากกว่าฝูงหมาอีก
เออบัวแล้วไงจะบอกไอ้พวกผู้หญิงพวกนั้นอ่ะแล้วเลิกคุยกับมันนานแล้วเว้ย
ต้องอย่างนี้สิวะ
อะไรวะ ไม่กลัวอีก
เอาบัวเป็นไงบ้างโอเคปะ
ไม่ work ว่ะ
ทำไมไม่
อืมนั่นแหละเหตุผล
อ๋อ เราไงต่อดีเนี่ย นี่จะรู้แล้วถ้าพูดแบบนี้มันไม่ฟังอ่ะนะก็บอกไปเลยให้สูบไปเลยให้สูบให้ปอดพังไปเลย
ได้
ไปเลย
เดี๋ยวจะลอง
เออบอกมันไปเลยดูที่มันจะกล้าทำจริงหรือเปล่า
เฮ้ยพวกนาย
อะไรวะ
อันนี้เราให้ไปเลยนี่เราให้คืนสูบไปเลย เราให้พวกเธอสูบ
เอ้าอะไรของเธอเนี่ยเมื่อกี้ยังห้ามเราอยู่เลย
ก็ตอนนี้ไม่ห้ามแล้วไงพ่อรู้ว่าห้ามยังไงอ่ะพวกนายก็ทำอยู่ดีเนี่ยสูบไปเลยจะได้ตายกันไว
ใช่กันนี่หว่า
เฮ้ยใจเย็น
ไม่ได้แช่งพวกสูบหรือไม่สูบมันก็ตายเหมือนกันอยู่ดีจริงปะล่ะมันก็สูบเลย
เออเอาก็ได้
เฮ้ยทำอะไรวะ
เฮ้ยมันไม่ตายเร็วขนาดนั้นหรอก
เอาไปจริงเหรอเนี่ย
ไปพวกเรา ไปดูกันในฉากมันไป
ไป
โอ้โหยิ่งประชดยิ่งหนักกว่าเดิม แกมันรู้ว่าฉันพูดจริงว่ะ
เอาแล้วมันก็สูบเลยเหรอ
เออ
โอ้ย ประชดก็ไม่ได้แล้วไงต่อดีเนี่ย
ฉันว่านะฉันจะไม่ขู่ละฉันทำจริง
ฮะทำจริงแกใช้วิธีอะไร
เดี๋ยวจะได้เห็นดี
เอาบัวลงไปด้วยดิอยากรู้ว่า
โอ้ยได้เงินว่ะ
ไม่ต้องทำอะไรก็ได้อะ
ไอ้นี่ก็ให้โบนัสเพิ่ม
เฮ้ยขอนิดนึงดิ
เฮ้ยพวกนาย ฉันคิดว่าฉันต้องใช้วิธีการสุดท้ายกับพวกนายแล้วล่ะ
วิธีอะไรก็ไม่ได้ผลหรอกบัว
เออ
ขอใครวะ
ทำไมตัวเลขแค่สามตัวหนึ่งเก้าหนึ่ง
เบอร์คุณคุณว่ะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจเอ่อพอดีเพื่อนหนูค่ะมี pod อยู่ที่ตัวใช่ไหมคะแล้วก็เขาสูบ pod ด้วยค่ะที่โรงเรียนทันษาค่ะตำรวจใช่ค่ะตำรวจรีบมานะคะ
โทรไม่จริงหรอกมันไม่กล้าหรอกเว้ย
เออ
งั้นเดี๋ยวก็รู้
รู้ว่าอะไรวะ
ตัวใครตัวมันอีกวะ
เชื่อมึงอยู่แล้ว
มา ต้องหนีหนีไม่รอดแน่ เป็นไงล่ะ แก
ฮะ
สำเร็จแล้ว
ฮะสำเร็จแล้วเหรอ
ดีใจด้วยเย้แล้ว
แล้วแกใช้วิธีไหนอะถึงจะได้ผล
ก็ฉันจับไปส่งตำรวจเลย
ฮะ
ใช่
ส่งตำรวจเลยเหรอ
เออดิ